ก็เทสระบบต่ำตัดนะครับ อันนี้ก็ ไฟต่ำกว่า 12 แล้วนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กหล่อแรงนะครับ อันนี้ปลั๊ก หลอดไฟ AC นะครับ อันนี้พัดลม DC แล้วก็ไฟ LED นะครับ ใกล้แล้วนะครับ 12.04 นะครับ นี่นะครับหลอดไฟ LED อันนี้หลอดไฟบ้านนะครับ 12.02 นะครับ ดูนะระบบจะตัด ได้ตามที่ออกแบบไว้ไหมนะครับ 12 แล้วนะครับ ตัดครับผม เรียบร้อยครับทั้ง AC DC นะครับ เมื่อเราใช้จนกระทั่งระบบต่ำตัดมันตัดนะครับ คือขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ LVP อย่างนี้ครับ สีแดงขึ้นอย่างนี้ครับแสดงว่ามันระบบมันตัดนะครับ เมื่อมันตัดแล้วเนี่ยเรา จะชาร์จ ก่อนจะชาร์จนะครับ ให้เราปิดสวิตช์ทุกตัวก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ทุกตัวนะครับ ด้านบนนี้นะครับ4ตัวยกเว้นสวิตช์ main นะครับสวิตช์ main ไม่ต้องปิดนะครับ LVP มันจะ off อย่างเงี้ยเราจะชาร์จไม่เข้าให้เราปิดสวิตช์ทุกตัวก่อนนะครับ แล้ว พอปิดสวิตช์ทุกตัวแล้วนะครับ ให้เรา เสียบที่ชาร์จเข้าไปนะครับ นี่นะครับที่ชาร์จ เสียบที่ชาร์จเข้าไปด้านหลัง พอเสียบปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่า กระแสยังไม่เข้านะครับ ชาร์จจะไม่เข้าให้เรากด โอเคปุ่มโอเคให้มัน on นะครับ พอกดโอเค on ปุ๊บนะครับ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ กระแสเข้า 10.5 นะครับ มันก็จะเริ่มชาร์จไปเรื่อยๆครับ เป็นวิธีชาร์จนะครับ หลังจากใช้จนกระทั่งระบบต่ำตัดทำงานนะครับ โอเคนะครับ